สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับ ในคลิปที่ 3 นะครับเราก็ได้สั่งของนะครับจาก Lazada มานะครับ เพื่อจะมาใช้ในนะฮะ ล้างรถแล้วก็ล้างแอร์นะครับแล้วก็เอาสามารถไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ นั่นก็คือปั๊มฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับของ ยี่ห้อ Zinsano นะครับ รุ่น FA 1004 นะครับ มีขนาดบาร์นะครับก็คือ100 บาร์นะครับ Family Cast นะฮะเพิ่งสั่งมานะครับของเพิ่งได้มาวันนี้นะครับ จะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้นะครับได้มาวันนี้ผมก็แกะแล้วนะครับแกะแต่ยังไม่ได้ทดลองนะครับ แกะดูนะครับอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับก็มีปืนนะครับปืนสั้นนะครับสายฉีดน้ำนะครับยาว5เมตรนะฮะ แล้วก็หัวฉีด สั้นนะครับแบบปรับได้นะฮะข้อต่อขยายยาวนะครับก้านยาวปรับได้กระบอกโฟมนะครับอันนี้เอาไว้ใช้นะฮะ ใช้ในการนะฮะใส่น้ำยาล้างรถน้ำยา ล้างแอร์นะครับเพื่อให้สะอาดยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นข้อต่อนะครับรวมสายยางนะฮะแล้วก็ข้อต่อเรียวตัวผู้ใสนะฮะอันนี้เอาไว้กรองนะครับขณะที่เราเชื่อมต่อกับสายยางแล้วก็ก๊อกน้ำบ้านเรานะครับ ลักษณะตัวเป็นแบบนี้นะครับ ราคา 1,990 บาทนะฮะที่ผมสั่งมานะฮะ ชวบมาแล้วนะครับ ตัวเต็มนะครับมีลักษณะประมาณไม่ถึง เมตรนะประมาณ50เมตรนะฮะ50 เซนนะฮะ50 เซนนะฮะประมาณนี้นะครับอันนี้ผมก็ได้ประกอบแล้วนะครับอันนี้ผมใส่ไว้เฉยนะครับอันนี้ก็คือข้อต่อของสายยางนะครับด้านหัวที่เราเอาไว้สวมกับก๊อกน้ำนะฮะแล้วก็มีสายยางต่อพ่วงเข้ามาแล้วก็มาใส่ตรง ข้อต่อใสนะครับเข้ากับตัวเครื่องอีกทีนะครับเป็นของก๊อกน้ำนะฮะผมจะเก็บไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ผมยังไม่ทดลองนะครับภายนอกนะครับก็จะเป็น อันนี้เป็นปุ่มปิดเปิดนะครับอันนี้ถ้าเปิดก็หมุนมางี้ครับปิดก็อยู่ประมาณนี้นะครับรุ่นนี้จะไม่มีแบบระบบ ปรับค่าได้นะครับว่าจะเอา บาร์ลงมานะครับ เต็ม speed ก็คือ100บาร์นะครับ เราก็จะมาปรับที่ปืนฉีดแทนนะครับอันนี้ผมใส่ไว้ ปืนฉีด นะแบบปรับได้นะครับก็คือเป็นฝอยเป็นหยดหรือว่าจะเป็นแบบออกรูเดียวพุ่งไกลเลยนะครับ นะจะมีลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้เป็นใกล้ปืนนะครับปืนไว้กดปุ๊บน้ำออกทันทีครับ นะครับอันนี้เป็นสายต่อนะครับสายต่อจะมีความยาวประมาณ5เมตรนะฮะที่ผม กำหนดไว้นะครับ5เมตรนะครับสายน้ำออกก็จะอยู่ประมาณด้านหลังนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับมีเกลียวนะป้องกัน น้ำรั่วไหลนะครับ มีล้อมีอะไรให้ด้วยนะครับมีประกอบ มาแรกๆนี่จะไม่มีตรงนี้นะครับให้เรามาประกอบเองนะครับแล้วก็ด้านหลังครับไอตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะไม่มีนะครับให้เรามาประกอบเองแค่ขันน็อต2ตัวครับ สองตัวนี้นะฮะแล้วก็ ด้านหลังนี่ก็กระบอกที่หิ้วนี่เราก็แค่สวมเข้ามาเองนะครับแล้วก็ขันน็อต2ตัวนี้แล้วก็อีก2ตัวนะครับ อีก2ตัวอ๋ออีก2ตัวขันตรงนี้นะครับยึดที่หิ้วนะครับหิ้ว มี2ตัวที่หิ้วนะครับเพื่อให้ยกลำดับน้ำได้นะครับ อันนี้นะครับเป็นลักษณะตัวนะครับตัวรีวิวนะครับสินค้าของ Zinsano นะครับ รุ่น FA 2004 นะครับว่าจะแรงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวนะฮะเป็นลำดับขั้นตอนของการทดลองนะครับผมก็จะมาโชว์ในคลิปต่อไปนะครับอันนี้เป็นการสั่งสินค้านะครับเพื่อเอามาใช้งานนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับจะล้างรถก็ได้ล้างแอร์ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะประยุกต์ยังไงนะครับ เห็นใน YouTube นะครับแล้วก็รีวิวของลูกค้านะครับบอกว่า มี คนใช้งานนะครับเยอะมากนะครับรุ่นนี้ ผมก็เลยลองสั่งมาดูนะครับ ขนส่งมาทางตรงเลยนะครับเป็นโปรโมชั่นของเขานะครับ 1,990 บาทนะฮะ นะครับในคลิปต่อไปนะครับผมก็จะมาเทสในการล้างรถนะครับให้ทุกคนดูว่า จะแรงหรือว่าจะมี ลักษณะยังไงนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็หมด นะครับ วิธีการรีวิวไปก่อนนะครับว่า ลักษณะการประกอบยังไงการ ลักษณะข้อต่อยังไงอยู่ตรงไหนอะไรบ้างนะครับในกล่องนี้นะครับมันจะมีนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับไอ้ก้านยาวแล้วก็ข้อต่อปืนยาวนะครับแล้วก็กระบอกนะครับตรงนี้ นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าไม่มีไม่ได้นะครับ นะครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือไว้ใส่ พวกน้ำยาล้างรถนะครับแล้วก็ตรงปลายนี้ เอาไว้เสียบกับกระบอกปืนนะครับ กระบอกปืนนี่สามารถถอดได้นะครับ เป็นปืนกระบอกข้อต่อนะครับ ต่อไปเป็น ปืนยาวครับปรับค่าได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นปืนยาวเอาไว้สวมตรงกระบอกนะฮะ ปรับ ตรงหัวนะครับว่าจะเอา ยาวแค่ไหนหรือว่าบีแค่ไหนนะครับได้หมดนะฮะ ในกล่องนี้แล้วก็ในกล่องเขาก็จะมีคู่มือนะครับแล้วก็ใบประกันสินค้าให้นะครับ เอกสารต่างๆนะครับมีให้หมดนะครับ ในตัวเดียวนะครับ 1,990 บาทครับตัวเล็กนิดเดียวแต่ต้องไปลองดูเขาว่าแรงดันจะได้แค่ไหนนะฮะ ครับผมเพิ่งสั่งมาเมื่อวันนี้เองนะครับ ก็มารีวิวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะทำการทดลองดูนะว่า สินค้าตัวนี้จะแรงแค่ไหนสามารถล้างสะอาดแค่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ